มาต่อกันที่อีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะ เรียกว่าเป็นเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ โดยฝีมือคนไทยค่ะ ที่รวบรวมศิลปินไว้กับร้อยชีวิตเลยทีเดียวนะคะ กับ OCTOPOP สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ด้วยมาตรฐานใหม่เทียบเท่า festival ระดับโลกนะคะ OCTOPOP เทศกาลดนตรีฝีมือคนไทย มาตรฐาน World Standard โดยผู้จัดโฟโนล็อกค่ะ ได้ขนทัพศิลปินมามากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต พร้อมเปิดโอกาสให้กับศิลปินเลือดใหม่ แล้วก็รุ่นใหญ่สุดป๊อปนะคะ เรียกว่าขนมาทั้งวงการเลยทีเดียวแบบไม่จำกัดค่าย ขึ้นเวทีในฝันค่ะ ที่ราชมังคลากีฬาสถานนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินตัวท็อปนะคะ อย่าง Modern Dog Bowkylion The Toys ลิปตา Stamps ครับมีน ส้มมาลี วีวิเลตแล้วก็ The Parkinson ด้วยนะคะ ส่วน T-Pop รุ่นใหม่ค่ะ ก็นำทีมโดยหนุ่มๆ Trinity ไอพาริส เจเลอร์ แบม โฟมิก เพรเซล พิกซี่นะคะ สายฮิปฮอปก็มากันเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น F Hero Lazy Loxy and Sam Black นะคะ อัตตาก็มา ป๊อกไมเซ็ตโยบอยทีเจศิลปินจากค่าย Hype Train นี่มากันทั้งค่ายเลยค่ะ บอกเลยว่าใครได้มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ขนความสุขกลับไปนอนกอดฝันดีกันเลยทีเดียวค่ะ